สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด็ดจาก รวย รวยนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ เลขเด็ดจาก หนังสือหวย รวยรวย งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูเลขหน้าปกเลยจ้า เลขหน้าปกเด่นเก้า กับสามนะคะ เด่นเก้ากับสาม นะคะ เลขเก้าศูนย์ตัวนี้ก็คือ อายุของพระพันปีหลวงเนาะ แล้วก็เก้าสองนี้เป็น อายุของ พระ ราชินีอลิซาเบธเนาะ ประเทศอังกฤษ อันนี้เป็น อายุของ พระพันปีหลวง อันนี้ ของพระราชินีประเทศอังกฤษ เลขหน้าปกรวย รวยเด่นเก้ากับสามนะคะ เรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า รวยสถาน รวยสถานนะคะ มาหนึ่ง กับหก เลขที่มาตรงกันกับ ตัวเด่นของรวยสถานก็คือหกหนึ่ง แสดงว่าเลขหกนี้ ชัดเจนนะคะแต่ว่า แอดว่ามาล่าง เนาะมาเลขท้ายสลากกินแบ่ง รัฐบาล นะคะ มาล่าง รวยสถานให้เด่นหนึ่งกับหกนะคะ จากการดูนะจากการสังเกตดูนี้ เลขหกนี้ จะมา เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ดูหน้าต่อไปนะคะ ตำรา มหารวยเด่นเจ็ดกับสาม เด่นเจ็ดกับสามนะคะ มีหกไหม ไม่มีแต่ว่ามีเก้ามาแทน หรือ หกจะเป็นเก้าอ๋อมีหกอยู่หลักร้อยนะคะ มีหกอยู่หลักร้อย แสดงว่าตำรามหารวย ก็ยังให้หกมาแต่ว่าให้หก มาหลักร้อย หรือจะเป็นเก้าหกสาม หรือจะเป็น หนึ่งเจ็ดหก นะคะ ตำรามหารวยก็ยังมีหกนะคะ เลขในฝัน เลขในฝันงวดที่แล้วก็เข้านะคะเข้า สามแปดเนาะแปดสามแต่ว่าอันนี้มาหก หก หกอะไรล่ะ หกเขาให้มาหลักร้อยนะคะ หรือจะเป็นนี้ เลขในฝันเด่นห้ากับหกแต่ว่าเต็งหก ท่านชอบไหมคะ บางตำรา บางสำนัก เลขหกมา เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล แอดชอบตัวนี้ ท่านชอบไหมถ้าท่านไม่ชอบ ท่านดูแล้วก็ต้อง ผ่านนะคะถ้าไม่ชอบผ่าน นะคะงวดหน้ายังมีอีกอยู่ เลข ในฝัน จากหนังสือ รวยรวย เข้า เกือบทุกงวดเลยจ้า เลขในฝันเด่นห้ากับหกนะคะ เข้า เข้า งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เลขมหาสนุก เด่นเจ็ดนะคะ นี้ก็ยังมีหกตามอยู่ นะคะ ยังมีหกตามอยู่ หก ตามอยู่นะคะ เลขมหาสมุสนุกนะคะเลขมหาสนุก ต่อไปชุดพิฆาต ก็ยังมีหกอยู่จ้ะ ก็ยังมีหกอยู่ ชุดพิฆาตเด่นห้ากับหกนะคะ เด่นห้ากับหก หนังสือบางเล่มนี่เขาก็เด่นห้ากับหกเหมือนกัน แต่ว่าเด่น บน นะคะห้ากับหก หนังสือบางเล่มเด่นบน นะคะนี่อันนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหม เด่นบน ห้ากับหก เล่มนี้เด่นห้ากับหกเหมือนกันเลยจ้ะ เอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ ชุดพิฆาต ชุดพิฆาต เด่นห้ากับหก ให้ท่านพิจารณาเอานะคะ แต่ว่าชุดสามตัวนี้ ไม่มีหกนะคะ ชุดพิฆาต เด่นห้ากับหกแต่ว่าไม่มีหก สองห้าสี่ สอง ห้าเจ็ด สองห้าแปด หรือจะเป็นสองห้าหก แต่ว่าเลขหก ลงมาเป็นเลข ท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล ชุดสั่งการ มีหกไหมไม่มีแต่ว่ามีเก้าแทน ชุดสั่งการมีหกไหมไม่มีนะคะ นี่ค่ะ ชบาทอง ไม่มีหกแต่ว่ามีหนึ่งเหมือนรวยสถานเนาะ ชุดสั่งการ ชบาทองมาแปดนะคะ นี่เลขไฮไลท์ของหน้าไฮไลท์หน้าของอาจารย์พนมทวน อาจารย์พนมทวน แอดชอบมาก เลขหนึ่งกับเลขสามนี้มาแน่นอนนะคะ มาแน่นอน เลขหนึ่งอาจารย์พนมทวนให้เป็นบนนะคะ มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ด หรือจะเป็นหกหนึ่งนะคะ แต่ว่าอาจารย์พนมทวนนี้ให้งวดที่แล้วก็ถูกนะคะ ให้ถูกให้ตรงด้วย งวดนี้มีที่เด่นหนึ่งนะคะ มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดใช่ไหม ของอาจารย์พนมทวนจากหนังสือรวยๆ หนังสือเล่มนี้ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็อ๋อแต่ว่าเป็นตัวกลับนะคะ เลขตัวนี้เป็นตัวกลับนะคะ นี่ค่ะ สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ซึ่งตรงกับอาจารย์พระนมทวน เลขตัวนี้ตรงกับอาจารย์พนมทวน แต่ว่าตัวเด่นเด่นห้ากับหกเหมือนกับชุดพิฆาตนะคะ อาจารย์พนมทวนก็เหมือนกัน นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ถ้าท่านได้ชมแล้ว ขอความกรุณากดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ